อ่าไม่เอาลูกนี่แม่วานมันก็จริงอย่างที่เนียนมันว่านะก็เนี่ยดูสินั่งทำหน้าหงิกหน้างอเป็นตะวักอย่างเงี้ยคุณนุมาเห็นเข้าเนี่ยเขาจะรักเหรอ
วันก็ไม่อยากให้คุณนุ่มมารักแล้วล่ะค่ะคุณแม่ คนอะไรก็ไม่รู้ อยู่บ้านก็ทำตาหวานไปหวานมากับอีกคนหนึ่ง แต่พออีกคนหนึ่งมาก็ทำมีเห็นหัว ดูละครมันก็เยอะแล้ว เพิ่งจะรู้ซึ้งถึงว่าอกคนเป็นเมียหลวงก็วันนี้ล่ะ ตลกเลยนางเนียน
ฮัลโหล ดูสิครับว่าใครมา
อ้าว คุณมนโอ้ยสวัสดีค่ะตายนี่มาได้จังหวะพอดีเลยนะคะ
จังหวะอะไรคะ
ก็
มนขอตัวไปเยี่ยมอับดุลก่อนนะคะ
ค่ะ
คุณมนต์ครับ คุณมนต์ครับ คุณมนต์เดี๋ยวก่อนครับคุณมนต์ เออคุณมนต์ครับคุณมนต์ฟังผมก่อนสิครับคุณมนต์โธ่เออคุณมนต์ครับเดี๋ยวครับคุณมนต์คุณมนต์ฟังผมก่อนสิครับ
คุณนุ้ไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้นนะคะมนเข้าใจค่ะ
คุณมนต์ไอ้ที่คุณมนต์เข้าใจอยู่นะคุณมนต์กำลังเข้าใจผมผิดอยู่อะครับ
ผิดยังไงคะ มนสังหรณ์ใจมาตั้งแต่แรกแล้วนะคะที่พบคุณนุ แค่มองตา มนก็รู้แล้วล่ะค่ะ
อ่าเออ คุณมนต์รู้อะไรครับ
รู้ว่าคุณนุไม่ใช่คุณนุคนเดิมที่มนเคยรู้จัก แต่คุณนุไม่ต้องกังวลใจหรอกนะคะ เวลาสิบสองปีมันนานพอค่ะ ที่จะทำให้คุณนุเนี่ยเปลี่ยนไป แล้วมันก็นานพอที่จะทำให้มนโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้น เข้าใจว่าจิตใจคนเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงกันได้
คุณมนต์ครับคุณมนต์ทำไมคุณมนต์พูดอย่างนี้ครับ
การมั่นเมื่อสิบสองปีก่อนมันก็เป็นเพียงแค่สัญญาของเด็กหนุ่มสาวสองคน มนไม่น่าจะทึกทักเอาว่า มันเป็นข้อผูกมัด ชั่วกาลประวัติศาสตร์
ตายแล้วคุณมนต์นี่ อะไรทำให้คุณมนต์พูดอย่างนี้ออกมาครับ เออ คุณมน
มนขอคืนอิสระให้คุณค่ะ
โอ้คุณมน คุณมนอย่าทำอย่างนี้สิครับคุณมนครับผมไม่รับคืนนะครับเออคุณมนคุณมน
เสียงใครมาทำอะไรอยู่ที่ประตูน่ะ ไปดูซิยายดาว
เออคุณมนคุณมนเดี๋ยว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 
ค่ะ
เออ คุณมนผมผมจะไม่ยอมปล่อยคุณมนไปไหนทั้งนั้นนะครับคุณมนคุณมน คุณมนฟังผมก่อนคุณมนคุยผมไม่รู้เรื่องหรอกนะคุณมนกำลังเข้าใจผมผิดผมไม่ปล่อยคุณมนนะครับคุณมน
ค่ะเดี๋ยวใครมาเห็นเข้า
คุณมนเดี๋ยวนะครับ นี่คุณมนครับผมจะไม่ยอมปล่อยคุณมนเด็ดขาดถ้าเกิดว่าคุณมนยอมรับแหวนวงนี้กลับคืนไปอ่ะคุณมนครับกรุณาครับแหวนวงนี้กลับคืนไปด้วยครับ ขอร้องครับ คุณมนครับ
ไม่ค่ะ
น่าคุณมน
มนไม่รับ
คุณมนครับ กระเป๋าครับ คุณมน คุณมน ต้องเป็นของพงษ์พิษณุพงษ์พิษณุก็จะต้องเป็นของมนทการติ คนสองคนนี้จะต้องเป็นของกันตลอดไปนะครับคุณมน นะคุณมนคุณมน คุณมนครับ คุณมนครับ
ปล่อยค่ะคุณแม่ คุณแม่ปล่อยค่ะ ปล่อยมนค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับคุณมน
ใครอ่ะ
อยู่เพียงคนเดียว
คุณนุกับคุณมนนะคะ
เคยมีใคร
ก็คนนี่ไม่ใช่ผี แล้วทำไมจะต้องทำหน้าซีดอย่างนั้นด้วยฮะแม่ดาว
ฟ้าเริ่มสดใส เมฆหมอกจางหายไป เธอคือตะวันที่งดงาม คือความอบอุ่นในหัวใจ ดังเหมือนเทวา ให้เธอได้มาพบฉันแต่เพราะ
นั่นน่ะเหรอคู่แข่งของฉัน
ใช่ มนทการติมัทุกร คู่มั่นของพี่นุ มั่นกันมาราธอนสิบสองปีแล้ว
หน้าที่ของฉันก็คงจะทำให้แม่นางฟ้านางสวรรค์คนเนี้ย โกรธคุณพงษ์พิษณุ จนขอถอนมั่นละสินะ
ห้าแสนบาท ถ้าเธอสามารถทำงานนี้ได้สำเร็จ และอีกสองแสน โบนัส ถ้าเธอสามารถทำให้ทั้งสองคนนี้ไม่ต้องมองหน้ากันตลอดชีวิต
ฉันพอจะนึกออกเราๆแล้วล่ะ ว่าคุณจะต้องได้อะไรจากงานนี้
โอ้ยป้าพูดแล้วขนแขนมา stand up ไปหายเลย กำลังเป็นห่วงอยู่ว่ายายคุณวันนะนะกำลังจะเปิดศึกตบไปยายสาวิตรีนั่นอยู่แล้วเชียว โอ้ยไม่รู้คุณมนต์โผล่ไปท่าไหน อย่างกับแชมป์เก่าคืนสังเวียนนะป้าโอ้ยเจ้าประคุณ แหมคืนที่วิจารณ์ชกชิงเหรียญทองนะยังไม่มันขนาดนี้เลยป้า
นางเนียนนางเนียนมันจะมากไปแล้วนะ เรื่องอะไรเอาคุณมนของฉันไปเปรียบมวยกับนางพวกเหล่านั้น คุณมนของฉันอะเป็นทองนะยะไม่เอาตัวเองเป็นลูกเบื้องหรอก
เฮ้ยพูดกับป้าแล้วเสียเส้นได้พูดดีกว่า
อ้าวเฮ้ยแล้วกัน ก็เลยไม่รู้ว่าตอนจบเป็นยังไง
ไม่เล่า
นี่นี่นี่
อะไร
ตกลงกรรมการน่ะชูมือให้ใครชนะ หืม
ก็ต้องคุณมนต์สิจ้าป้า
ฮะคุณดาว คุณดาวทราบได้ยังไงคะ
ก็ดาวเห็นกับตานี่ค่ะป้า คุณมนน่ะเธองอนคุณนุ จะหนีขึ้นไปที่ห้องคุณอาพริม ถึงกับจะถอดแหวนมั่นคืนให้คุณนุ คุณนุก็ตามง้อจะสวมแหวนคืนให้ คุณนุกอดคุณมน แล้วก็พูดว่า คุณนุจะไม่ปล่อยคุณมนไปไหน
คุณนุนะคุณนุ ถอดแบบเจ้าชู้มาจากคุณพ่อไม่มีผิดกันเลยเชียว
เชิญครับ คุณมนครับ ผมอยากจะบอกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามนะครับ อยากให้คุณมนรู้ไว้ว่าผมพิษณุนั้น มีคุณมนเป็นผู้หญิงคนเดียวนะ ผมจะไปอยู่กับผู้หญิงคนไหน ที่ไหนหรือเพื่ออะไรก็ตาม อยากให้อยากให้คุณมนได้ทราบไว้นะครับว่ามันเกิดขึ้นไปด้วยความจำเป็นบางสิ่งบางอย่างซึ่งอาจจะทำให้คุณมนเนี่ยระคายสายตาหรือว่าระคายจิตใจไปบ้าง แต่ได้โปรดนะครับ ได้โปรดระลึกไว้เลยนะครับว่า ไม่มีผู้หญิงคนไหนในโลกนี้ ที่จะมีความหมายกับผมพิษณุ เท่ากับคุณมนคนเดียวเท่านั้นเองครับ ได้โปรดนะฮะ
อื
อืมอืมไม่เอา หนูไม่ยอมจริงๆด้วยแม่หนูไม่ยอมหรอก
ไม่ยอมไม่ยอมได้ยังไงกันก็เพราะว่าแกเนี่ยไม่รู้จักรวบรัดเป็นยังไงล่ะตอนนี้คนอื่นก็ถลำแซงหน้าไปแล้วแล้วแกจะทำยังไง
แล้วนี่แม่จะให้หนูทำยังไงอีกล่ะหนูก็ทำทุกวิถีทางตามที่แม่สั่งแล้วอะ เนี่ย สงสัยคุณนัวคงแขวนพระรอดแน่ๆเลยรอดมือหนูไปได้ทุกครั้งเลยอะ
ไม่ต้องเลยเลิกโทษลมโทษแรงได้เลยมานี่มานี่ดูดู ดูนี่เลยนี่เป็นไงสารรูปแกเป็นยังไงทำไมคุณนุ๊กถึงไม่ชอบแก
นี่แม่จะว่าหนูดำอย่างนั้นเหรอ แม่นี่หนูก็ใช้ whitening ทาทุกวันแล้วหนูก็ไม่เห็นมันจะได้ผลเลยอะ
แกดูฉันสิฉันขาวกว่าแกเท่าไหร่ทำไมฉันถึงจับพ่อคุณอดีตได้
คงหน้ามืดอะสิ
ไม่ใช่ เสน่ห์มา